โอ้โหไม้กั้นลงพอดีเลย นะฮะ ก็อย่างเลาะได้เนาะคนเราเออเจ๋วอะ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย โอ้โหดู อ่าตรงนี้เป็นจุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับผม มุ่งหน้าไปอ่า ไปอยู่รถไฟนะครับผมโรงพยาบาลรามาธิบดีนะตรงนู้นนะฮะแต่ มีขบวนรถนะครับผมรอสัญญาณอยู่ทางนู้นนะฮะ อ่าไม้กั้นลงนะครับผม ก็จะลงทีละฝั่งนะฮะ ในช่วงเย็นรถเยอะมากเลยครับ นี่คือรถติด อ่าไม้กั้นลงแล้วนะฮะทางนู้น เอา เจ้าขึ้นมาได้ เป็นพอเปล่านะฮะ อ่ามีรถไฟมาอีกขบวนนะครับผม มาลุ้นกันว่าเป็นขบวนอะไรหรือเป็นรถสินค้านะฮะ อ่าไม้กั้นลงแล้วครับผม ขณะนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะฮะ คาดว่าน่าจะรอขบวนสวนด้วยนะฮะ ที่ ถนนศรีอยุธยานะครับผม อ่าเปิดไฟมาแล้วนะครับผม ก็จะสวนกับขบวน รถด่วนพิเศษที่เก้านะครับผม กรุงเทพเชียงใหม่ นะฮะ เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มนะฮะ เป็น จี เอ สี่ห้าห้าสี่ นะครับผม มีพ่วงท้ายด้วยนะฮะ อ่ารถด่วนพิเศษที่เก้านะครับผม กรุงเทพเชียงใหม่นะฮะ รถจักรเป็นฮิตาชิ อ่า สี่ห้าหนึ่งสาม นะครับผม อ่าก็สถานีต่อไปจอดที่สามเสนแล้วก็ชุมทางบางซื่อนะครับ อ่าก็สัญญาณปล่อย อ่าปล่อยไม้กั้นแล้วนะฮะ สัญญาณไม้กั้นลงแล้วนะครับผมก็น่าจะมีรถไฟมานะฮะ มีรถไฟมาแล้วนะครับผม แสงเจิดจ้ามาก ตอนนี้ สิบแปดนาฬิกานะครับผม สี่สิบห้านาทีนะฮะ ก็ที่จุดตัดถนนศรีอยุธยานะครับผมหรือ หอสัญญาณหลวงจิตรลดานะฮะ Alsthom สี่สองสองเจ็ด นะครับผม เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดกรุงเทพปลายทางสถานีกันตังนะครับ เป็นรถเร็วสายใต้นะฮะ สถานีต่อไปจอดสามเสนนะครับผมแล้วก็สถานีชุมทางบางซื่อนะฮะ ก็ตรงนี้เป็นจุดที่รถไฟชุมนะครับผม อ่าก็มีขบวนรถไฟเที่ยวร่องนะครับผมเข้าสถานีกรุงเทพนะฮะ อ่าก็เป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกนะครับผมอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพนะฮะ ก็ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับผม ก็ได้เป็น จี เอ นะครับผม สี่ห้าสองห้า อ่าก็จะมีขบวนรถเที่ยวล่องและเที่ยวขึ้นนะครับผม ผ่านจุดตัดศรีอยุธยานะครับผม ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกานะครับสามนาทีนะฮะก็จะมีอ่า รถเร็วหนึ่งสามเก้านะฮะที่จะ อ่าไป อุบลราชธานีนะครับวิ่งผ่านจุดนี้นะฮะ โอ้โหไม้กั้นลงพอดีเลย นะฮะ ก็อย่างเลาะได้เนาะคนเราเออแจ๋วอะ ส่วนเที่ยวร่องนั้นอาจจะเป็นรถเร็วหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าต้องดูนะฮะ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย โอ้โหดู ไม่น่านะครับไม่น่า ฮิตาชินะครับผมสี่ห้าศูนย์หนึ่งนะฮะ ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามเก้านะครับผม อ๋อเที่ยวล่องนี่เป็นขบวนรถเปล่านะครับผม ก็เป็นชุดเลี้ยวขบวนที่สองสามนะครับ กรุงเทพอุบลราชธานีนั่นเอง เป็นรถนอน ซี เอ็น อาร์ นะฮะ โอ้เห็นเมื่อกี้ไม่น่าผ่าไฟแดงนะครับผม ไม่น่าผ่าไม้กั้นนะฮะ อย่าทำตามนะครับ อย่าทำตาม อ่า พอรถไฟผ่านไปที่เรียบร้อยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดไม้กั้นเองนะฮะ โอเคไหม ก็ประมาณนี้นะครับ อย่ารีบร้อนนะฮะ